ก็ ขอบคุณขอบใจเพิ่นมากๆครับที่เพิ่นส่งของ
ครับผม
มาให้ครับ ที่เพิ่นส่งของมาให้ ครับ
ขอบคุณหลายครับผม มามามา ขนม
โอ้ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผม
ขนมตัวนี้
ตอนแรกผมนึกว่าเสียพา
ครับวันนี้ผมผมดีใจแล้วครับภูมิใจแล้ว ครับ ที่ส่งใหม่ ที่กระทรวงใหม่
แต่ส่งไม่ร้อนนั่นก็สิมีย่างกีฬามันกับบ้านเลขที่ร้อนนะครับอันนี้มันเป็น มันส่งไม่ผมนะครับเพราะมันเขียนซื้อผมนะครับ ครับ มันส่งไม่ร้อนก็ต้องเขียนบ้านเลขที่ร้อนใส่ซื้อเข้าร้อนใส่ครับอันนี้มีแต่ซื้อผมนะครับ เพราะว่าก็สิ
เป็นยังครับผมยังบ่ยังครับบ่ยัง นี่ใช่